สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ที พี ไอ หาซื้อได้ที่ร้าน ที พี ไอ New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ ที พี ไอ New Normal
พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชา อาโภคโว สิทธิชโยสิทธิราโภสิทธิสุโขภวันตุเมขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรมขอนอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์พระพุทธธรรมสำคัญอยู่ที่จิตถ้าตั้งผิดมัวมองไม่ผ่องใสถ้าตั้งถูกผุดพองไม่หมองใจตั้งสติไว้ให้คุมจิตไม่ผิดธรรมเราจะสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้างกรรมต่างหากที่เราทำนำสนองเราทำดีมีสุขได้สมใจปรองทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ยเจริญพรญาติโยมบาสกบาสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่านวันนี้ อาตมาภาพพระทศกิติปัญโยก็มีการที่ต้องแถลงข่าวนิดหนึ่งก็ไม่นิดหนึ่งนะว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะสิ่งที่เราได้รับทราบพูดอยู่เนืองๆในรายการทีวีว่าระบบ ไอ โอ ระบบเฟกนิวเนี่ยคืออาตมาเนี่ย เป็นพระที่ทำงาน อาสาทำงานเพื่อพุทธศาสนาด้วยอาตมาไม่ได้มีอคติกับท่านผู้ใดในการดำเนินรายการทีวีก็อยากนำความจริงนำความรู้และนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอาตมานั้นมาลำดับเหตุการณ์ให้ท่านผู้ชมได้พินิจพิจารณาเมื่อวานจึงได้คุยกับท่านผู้ใหญ่ บุญมีนันทกุมารปกติท่านเป็นอบตเคยลงสมัยก่อนได้และข้างหลังก็ไม่ได้ช่วงหลังอาตมาก็บอกให้มาถือศีลปฏิบัติธรรมเสริมสร้างบารมีนะท่านก็มาถือศีลแปด หลังจากนั้นลงอบตพอมีสติมากก็พูดจาดีมีเหตุมีผลคิดอะไรก็ ถูกก็ชนะได้เป็น สบตช่วงหลังนี้ผู้ใหญ่บ้านปลดเกษียณหมดอายุผู้ใหญ่บ้านที่นี่สืบทอดกันมาตั้งแต่พ่อพี่ ครั้งที่สี่นี่ก็มาเป็นท่านอบต.บุญมีถึงเป็นช่วงหลังมาท่านก็มาอยู่ข้างวัด บ้านท่านอยู่ที่หมู่บ้านท่านก็อยู่ข้างสำนัก หกเจ็ดปีหลังสิ่งที่อาตมาโดนโจมตีกล่าวขาน ท่านก็มาด้อมด้อมมองมองเพราะว่าบางทีค่ำมืดเนี่ยอาจารย์จะไม่ให้ใครผ่านนอกจากอบต.บุญมีเพราะบุญมีนี่มีที่ติดท่านต้องขออนุญาตผ่านเพราะว่าหลังตะวันตกดินเพราะไม่อย่างนั้นท่านปลูกผักปลูกพืชไม่ได้กินเพราะช้างเนี่ยมันมามันมาก่อกวนพืชและทางการเกษตรมาแจ้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาช่วยไล่เพราะเนื้อที่ท่านเป็นไร่ หลายร้อยไร่จากคนที่ไม่เคยสนใจวัดวาอาราม แต่ก็เป็นคนที่มีพูดจาไพเราะนะผู้หญิงจะชอบมากท่านก็แล้วหลังจากนี้ท่านก็เลิกหมด พอหลังจากมาทำสวนท่านก็ได้รู้ข้อวัดปฏิบัติเวลาธรรมะมาเนี่ยท่านมักให้ภรรยาให้ลูกเอาข้าวนำมาถวายตลอดฉะนั้นท่านทั้งหลายอาตมาโดนระบบ ไอ โอ ระบบเฟคนิวหนักมากสมัยก่อนนี่พอเอาช้างเขาพอช้างเริ่มมาระบาดหลังจากรัฐบาลคณะชุดนี้มีปฏิวัติเสร็จ ก็จะนำช้างเข้ามามีนโยบายเอาช้างที่ไม่ได้ถูกต้องปล่อยคืนสู่ป่านี่แหละปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะช้างป่าจริงๆจะไม่ค่อยมาช้างที่เป็นคนเลี้ยงแล้วว่ามันไม่ค่อยมีตามีอะไรเนี่ยเอาไปปล่อยกับป่าเกิดปัญหาชาวบ้านปลูกพืชแทบไม่ได้กินนะทุกวันนี้ญาติโยมท่านรู้รู้ไหมตั้งแต่วังน้ำเขียวมาจนถึงบางที่ก็เป็นรีสอร์ทเลยเขาก็เห็นเขาก็ชอบเพราะมีสัตว์ไม่ได้ออกมาแต่บางพื้นที่แถวโป่งตะลองบ้านใครมีเขตแดนติดป่าอันตรายนั้นมาก็มีคนปล่อยข่าวนะโอ้เป็นนานมากจนไม่มีใครมากล้าพูดให้อาจารย์ฟังจนมีท่านโยมเสน่ห์ปั้นแก้วเป็นเจ้าของสวนเสน่ห์มีชื่อเสียงในหนองคุ้มนั่นแหละไปถามได้ว่าเป็นความจริงไหมท่านรู้ข่าวนานชาวบ้านเขาก็คือจัดกันว่าเพราะวัดศรีชมชื่นนี่แหละเพราะอาจารย์ทศพลนี่แหละเพราะสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์มีท่านพลโทสาคงแสนขามราชวงศ์ราชสนจิรดากับพลเอกชัชวาลอัครทัศน์ท่านเคยมาปฏิบัติธรรมแต่ชัชวาลนี่ท่านพลโทสะอาดเนี่ยท่านมาทุกสองเดือนเนี่ยนะแทบทุกเดือนเนี่ยนะท่านว่างมีเวลาขัดตฤกษ์กับอาจารย์อัชราคงแสนท่านจะมาปฏิบัติธรรมถือศีลนะแล้วก็มาช่วยสร้างเสนาสร้างโรงเรียนพุทธศาสนาประวัติศาสตร์ที่นี่อาจารย์ก็เป็นคนสอนก็มีคณาจารย์มีอธิราเถระสั่งกันมาสอนทุกเสาร์อาทิตย์แต่ก่อนหลังจากนี้อาจารย์ก็โดนข่าวนี่กับเฟซนิวโอ้โหจนท่านมาถามพี่นี่มาถามอาจารย์ว่าจริงไหมเขาว่าอาจารย์เอาช้างราชทานมาขนาดนั้นเลยนะไปเอาอาสาเอามาปล่อยที่วัดอาจารย์รับเอามาปล่อยเขาว่าเพราะวัดป่าศรีชมชื่นหรืออาจารย์ทศพลนี่แหละเป็นตัวตั้งตัวตีที่ทำให้ช้างมาระบาดดูสิฮะโจมตีนอกจากอาจารย์ไม่พอโจมตีเบื้องสูงอีกพี่นี่มาถามอาจารย์อย่างนี้จริงๆอาจารย์ว่าใครผู้รู้เราไปถามแต่นี่เมื่อวานอาจารย์ก็เลยถามผู้ใหญ่ถามคนนู้นคนนี้เขาก็บอกใช่พูดกันหมดเลยหลังช่วงปฏิวัติใหม่ๆก็โจมตีอีกว่าอาจารย์นี่คุณอดีตรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยอาจารย์พงษ์เรืองสุวรรณเพราะท่านเคยมาอาจารย์ ลูกชายท่านนี่ก็ไม่เคยมาอาจารย์ เคยจัดรายการทีวีด้วยกันก็บอกว่าท่านเนี่ยเอาให้ฝากเงินอาจารย์ไว้เป็นร้อยล้านว่าพระธาตุเจดีย์นั่นนะอยู่ในก้อนอิฐนั่นแหละก้อนอิฐเป็นหมื่นก้อนโยมทุนโดนทุบหมดเลยนะชอบซอกทุกมอยพระธาตุนั้นยังไม่เสร็จโอ้โหโดนสารพัดใส่นิ้วใส่ร้ายป้ายสีชนก็ถึงก่อนที่จะมานี่ก็มีส่งตำรวจมาเมื่อรู้ทีหลังคือไอ้คนที่เขามามาสืบราชการลับเนี่ยเขามาเผยความจริงแล้วมากล่าวขอเข้ามาก็คนหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็เดี๋ยวนี้เป็นรองผู้กำกับอยู่ที่ ด่านขุนทดพันตำรวจโท วิรัตเล่าให้ฟังมากราบขอเข้ามาแล้วก็มาถือศีลแล้วก็มาปล่อยปลาเพราะว่ามาสืบอาจารย์ในหลายปีแล้วมาตั้งกล้องคอยจับผิดหาว่าอาจารย์นี่อู้ยต่างๆนานาเงินมาสร้างนี่มาจากยาเสพติดหรือเปล่าหลอกลวงต้มตุ๋นเข้ามาหรือเปล่าเอาเงินพวกสีเทามาทำหรือเปล่าโดนเฟซโอ้โหโดนโจมตีมานานสาเหตุที่อาจารย์โดนโจมตีหนักนี่เพราะว่า ตอนที่อาตมามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆแถวนี้ในซอยเนี่ยกำลังมีการเคลื่อนไหวเผยแผ่ศาสนาหนึ่งเขากำลังเผยแผ่กันอย่าง นั้นเลย และในซอยของบ้านบุเนินก็เป็นเป้าหมายหนึ่ง ถึงจะไม่ได้สนใจหรอกครับแล้วติดต้นเขาติดตามต้นไม้มีป้าย เออพระเจ้าสร้างโลกพระเจ้าอะไรแล้วก็มีติดเต็มไปหมด ตามเสาไฟฟ้าเลยนะพระเจ้าจะให้พรอะไรประมาณนี้แหละเขียนพออาจารย์มาอยู่ไม่เท่าไหร่เนี่ยนะป้ายเหล่านี้โดนพวกวัยรุ่นนะในในซอยเนี่ยมันก็เมาเหล้าบ้างเอาปืนไปยิงบ้างเอาอะไรไปทุบ งัดป้ายเขาเอาไปทำเป็นคอกงัวคอกที่อยู่อาศัยบ้างโอ้โหป้ายไม่ไม่ใช่น้อยนะฮะแต่ก่อนอาจารย์ไม่เคยไม่ไม่ไม่มีปัญหาเขาว่ากัน อันนี้ได้ยินจากคนวังหมีเลยนะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นเนี่ยเพราะวัดสำนักสงฆ์วัดป่าศรีชมชื่นนี่แหละพอมาอยู่เสร็จเนี่ยแสดงว่าจ้างพวกนี้มาทำลายป้ายเราโอ้โห เขาประกาศเลยมีชุมชนคนที่นับถือคริสต์ที่อยู่วังหมีที่ประกาศเลยว่าวัดนี้จะต้องไม่ให้เกิดให้ได้จะไม่ให้อยู่ที่นี่ให้ได้ขนาดนั้นนะเขาประมาทอาจารย์มากเราไว้เราก็ระมัดระวังตลอดในเรื่องการทำอะไรที่ไม่ถูกต้องแต่ก็โดนการโจมตีใส่ร้ายป้ายสีทุกขั้นตอนทั้งที่ไม่เป็นความจริงและเรื่องหนึ่งที่อาตมาได้รู้โครงสร้างของพวกที่ไม่หวังดีเข้าไปสืบในกลุ่มสงฆ์คณะหนึ่งกลุ่มคณะนี้เป็นกลุ่มคณะที่น่าอาตมาไม่เคยนะและก็เรื่องหนึ่งที่อาตมาก็ตกใจเมื่อไม่กี่วันนี้ได้ไปกราบหลวงปู่ที่ดังระดับ ประเทศได้เลยอยู่ที่โคราชนี่วังน้ำเขียวไปกราบท่านไม่เคยไปไปหาท่านเลยไปหาก็พอมีเลขาเจ้าหน้าอำเภอบอกให้ไปกราบท่านบ้างเพราะเราอยู่ใกล้เคียงไม่เคยได้ข่าวท่านเคยมาผ่านที่วัดในสองครั้งท่านไปถึงปุ๊บนี่ท่านก็ไม่ได้พูดในลักษณะที่ตำหนิอาจารย์เลยว่าทำไมต้องไปมีปัญหากับวัด หลวงปู่หรือครูบาอาจารย์สาย หลวงตามหาบัวโดยเฉพาะออกชื่อแล้วกันสมเด็จพระมหาบัวอยู่โป่งตะลองวัดหลวงปู่ไทยโอ้โห ว่าทำไมมีปัญหาไม่เคยมีไม่เคยโจมตีไม่เคยกล่าวร้ายอาตมาเนี่ยให้ความเคารพนับถือหลวงตามหาบัวมากเคยท่านไปวัดป่าสารวันอาตมาไปกราบท่านเรียกเขาไปนวดนะสองสามครั้งหลังจากนั้นตอนที่ท่านไปเรียนอะไรไปบอกบุญที่สนามกีฬาคนติดตามพระติดตามก็เชิญให้อาจารย์ไปท่านก็ไปนั่งอยู่ใกล้ๆท่าน มหาบัวเนี่ยท่านเป็น พูดพูดตรงไปตรงมาหมู่ธรรมท่านสูงแต่บางครั้งข้อมูล พระเถระเถระชั้นผู้ใหญ่นี่พอบรรลุธรรมแล้วก็เหมือนเด็กบริสุทธิ์จิตสะอาดได้รับข้อมูลอะไรไปก็พูดต่อไปอาตมาถึงขนาดนั้นเราก็ไม่อึ้งเลยมาพูดกับพระติดเลขาท่านกับพระที่ดูแลท่านโอ้โหข่าวที่หลวงปู่ได้ยินนี่เป็นเท็จทั้งหมดเลยอาจารย์จึงพูดเรื่อง fake news เรื่องระบบ ไอ โอ นี่ก็ลงมาที่สงขลาเลยสงขลาช่วงหลังนี่เริ่มแล้วแต่เนื่องด้วยอาตมากับท่านพลเอกมณีจันทิพย์อาจารย์มะเนี่ยให้ความนับถือ ความบริสุทธิ์ความจริงใจของท่าน ท่านเป็นนายทหารที่ตั้งใจทำงานเพื่อชาติศาสนาพุทธแล้วก็อยู่ได้พี่น้องชาวพุทธอยู่ได้แล้วก็ให้กำลังใจทหารด้วยท่านมีคุณธรรมสูงแล้วก็มีความเมตตามากและการเสียสละของท่านอาตมาไปสัมผัสแล้วเนี่ยเป็นนายทหารที่ไม่ใช่มาก มีไม่ใช่มากนะที่เสียสละแบบท่านเพื่อไม่เอาประโยชน์ส่วนตัวเลยนี่เป็นเรื่องจริงไปสัมผัสท่านมาหลายปีสมัยก่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระธรรมติเมธีวราชาธิวาสท่านได้นำให้ฝากของไปให้ก่อนครั้งแรกแล้วก็ไปบอกว่าเออทศพลคอยไปหาท่านนะไปลงไปใต้ถ้าอยู่แถวใต้ก็อย่าลืมตอนนั้นพอดีจังหวะอาจารย์ได้ไปสร้างสำนักพอดีลูกศิษย์คุณพิชิตเพชรสามสีเนี่ยมอบสวนยางให้เป็นศูนย์เวชธรรมตอนนี้ก็ตั้งเป็นสำนักนะครับเป็นวัดแล้วแหละเราจะสร้างให้เป็นวัดพอท่านทราบอย่างท่านก็ฝากไปอาจารย์ก็เลยได้ไปรู้จักท่านเอาของอะไรไปช่วยเขาเป็นตัวแทนทำงานแทนท่านท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมไปแจก ก็บอกว่าในนามตัวแทนท่านนะท่านพระธรรมเมธีท่านฝากให้อาตมาเป็นภาระอาตมาเป็นจิตอาสาลูกศิษย์ท่านก็เลยได้รู้จักท่านพลเอกมณีจันทิพย์พอหลังจากพอรู้จักในพอช่วงหลังมาอาจารย์เริ่มท่านประชัยรู้ว่าอาจารย์มีสำนักอยู่ที่นั่นโดยนับถือกันมานานไม่ว่าจะทำอะไรอย่างนี้ก็ อาตมาพูดอะไรเนี่ย มันจะคลาดเคลื่อนเรื่องเวลานิดหน่อยแต่ส่วนมากพูดมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยผิดอะไรว่างั้นนะประเมินอะไรแล้วค่อนข้างจะถูก รู้จักกันมายี่สิบกว่าปีท่านประชัย ท่านก็เลย อาจารย์เนี่ยรู้จักอาจารย์มานาน เลยรู้ว่าลึกหนาบางอาจารย์คือใครเป็นอย่างไร ท่านประชัยไม่ใช่คนโง่นะคนฉลาดมาก ฉะนั้นอาตมาก็โดนเองนะ โดน fake news แต่ได้มีโอกาสอธิบายให้ท่านฟังเนื่องจากลูกศิษย์หรือทีมงานของท่านหลายคนรู้จักอาจารย์ดีเขารู้จักเจตนาของอาจารย์หลายคน ที่อยู่ใกล้ตัวท่านจึงได้มีโอกาสได้อธิบายได้สนทนากันเห็นไหมระบบ fake news เนี่ยมันระบบไปทั่วนะทำลายความอันดับแรกนี่คือทำลายน้ำเชื่อถือก่อนการทำลายกันทุกวันนี้นอกจากการฆ่าโดยยาโดยอาวุธแล้วเนี่ยการฆ่าเรื่องหนึ่งคือการใส่ร้ายป้ายสีนี่แต่โบราณโบราณสมัยก่อนที่อาตมาบอกว่ามีญาติอาตมาเนี่ย ขายของที่วงตะลองพอขายของเสร็จอีกร้านค้าหนึ่งเปิดใหม่เอ๊ะร้านนี้ขายดีจังทำยังไงง่ายๆเลยว่าร้านนั้นเป็นเป็นโรคเกลื้อนนะนะบังเอิญของร้านท่านเป็นเบาหวานเลยโดนตัดนิ้วก็เข้าใจได้แหละคิดทูดกุดถังเป็นแบบนั้นคนก็ไม่กล้าไปซื้อของหนักเข้าไปอีกก่อนหน้านี้แถวภาคอีสานเราไอ้ปอบจริงนี่มีนะความเชื่อของทางอีสานแต่ปอบที่โดนใส่ร้ายก็มีเยอะว่าโดนเป็นปอบเป็นอะไรนี่บางทีเขาอยากซื้อของพวกนายทุนหรือพวกมาเขาก็มาหาผู้ใหญ่บ้านว่าจะเช่าที่ตรงนี้โยมคนนี้เขาไม่ยอมขายไม่ยอมขายวิธีเดียวคือสร้างข่าวไม่ให้อยู่ได้ขั้นแรกว่าเป็นปอบว่ามีคนตายมีไปก็ไปให้คนไปฆ่าไก่ฆ่าอะไร พอไก่พวกอะไรตายไปไปปล่อยข่าวนี่แหละเดี๋ยวเนี่ยแกเป็นปอบถ้ารู้อยู่แล้วเดี๋ยวก็มีคนตรงคนตายก็อ้างแกไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยสร้างสถานการณ์สุดท้ายโยม ครอบครัวท่านอยู่ไม่ได้เลยชาวบ้านขับไล่ต้องขายที่ถูกถูกหนีนี่ระบบสร้างข่าวระบบ ไอ โอ ระบบ fake news เนี่ยมันมีมานานแล้วโดนท่านประชัยเนี่ยโดนโจมตีมากแต่ก่อนถ้าใครไม่รู้จักประชัยเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ตรงกันข้ามนะท่านประชัยนี่ไม่ได้ว่าอาตมาก็ว่าท่านไม่ใช่เป็นนักบวชที่บรรลุธรรมแต่เป็นประชาชนถ้าพูดถึงประชาชนคนหนึ่งท่านเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจคนหนึ่งนี่ท่านดีท่านบริสุทธิ์ใจแต่ใครจะมาละเมิดท่านนะรังแกท่านเนี่ยท่านไม่ยอมนะท่านเป็นคนประเภทฆ่าได้หยามไม่ได้ท่านประชัย คนไหนดีดีถึงคนไหนไม่ดีก็ว่ากันไปแต่ถ้าพูดถึงหลักคุณธรรมนะชัยไม่สองรองใครถ้ารักการรักชาติรักแผ่นดินนะประชัยเลี้ยวใครละไม่เป็นสองรองใครเป็นความปรารถนาดีเป็นห่วงเป็นใยประเทศชาติท่านพูดวันช่วงหลังนี้อาจารย์เห็นท่าน ออกมาในเฟซในไลน์อยู่เลยเรื่องการค่าเงินบาทว่าประเทศไทยเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของอเมริกาที่อเมริกาเนี่ยไปบังคับญี่ปุ่นให้เป็นค่าเงินเยนมันลอยตัวเพราะญี่ปุ่นแพ้สงครามอเมริกาเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็ล่มสลายนี่ยกตัวอย่างให้ฟังตอนนี้เช่นเดียวกับของไทยเราเงินบาทเราแข็งตัวมากแต่ของเวียดนามเงิน เขาอ่อนกว่าเราครึ่งหนึ่ง ก็ทำเวลาค้าขายส่งต่างประเทศท่านก็เราออกมานี่ท่านปรารถนาดีท่านอยากบอกแนะแนวว่าท่านอยู่วงการการเงินการเศรษฐกิจอันนี้ตมาพูดนี่ก็เป็นสื่อฐานท่านใช่ไหมแต่คนก็โจมตีท่านอีกแบบหนึ่งเหมือนกับการไปสร้างพระโพธิสัตว์กวนอิมนี่ท่านสร้างเป็นสมบัติของชาติของแผ่นดินนะเหมือนกันไปลงทุนพัฒนาในภาคใต้เนี่ย ก็เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งจะให้ต่างชาติมาทำทำไมท่านจ้างคนในพื้นที่นะท่านแค่ลงทุนเฉยๆนะแต่ประโยชน์ทั้งหมดมันจะได้กับคนพื้นที่ไฟได้ใช้ไฟฟ้า ได้มีงานทำ แต่ก็มีกระแสการโจมตีว่าเออรัฐบาลให้แต่ทุน ต้องแยกแยะนะว่าท่านมาลงทุนเฉยๆนะ ท่านไม่ได้ตักตวงนั้นเอาผลกำไรก็แบ่งกันถ้ามันเกิดประโยชน์เขาลงทุนให้เราน่ะเหมือนเรามีสวนยางเนี่ยลองพี่น้องไม่ไปเอาคนพม่ามากรีดพี่น้องที่มีสวนยางเนี่ยจะได้ยางไหมก็เหมือนแบบนั้นแหละมันก็เป็นสวนยางก็เป็นแผ่นดินนี่มีมีตะกะใหม่มีกลุ่มเข้ามาตั้ง นี่เศรษฐกิจภาคใต้ของเราเออตั้งระบบไอโอระบบอะไรขึ้นมาแล้วไอ้กลุ่ม เอ็น จี โอ กลุ่มอะไรเนี่ยหลังรัฐบาลให้แต่นายทุนว่างั้นทุนต่างชาตินายทุนใหญ่มากอบโกยเอาสมบัติของคนใต้บ้านเราว่างั้นเออมีมีอาจารย์เห็นเสวนากันอยู่ นี่เข้าข่ายหลังจากนั้นก็มามาต่อต้านทั้งทั้งที่โครงการชนะเมืองใหม่เป็นโครงการที่ดีมากนะไปดูภูมิศาสตร์พื้นที่มีแต่นามีแต่ไร่ ไม่ได้เป็นภูเขาเหล่ากาและไม่ได้เวียนคืนเนี่ยนะไปขอซื้อ เต็มใจขายเต็มใจลงทุนนะพี่น้องในพื้นที่ แล้วก็จะมาพัฒนาเพื่อเป็นเศรษฐกิจเมืองใหม่ไหมท่านที่ท่านปัญญาจะทำแต่มันก็แบ่งเบนอีกว่าจะเป็นทำลายธรรมชาติทำลายเออ วัฒนธรรมทำลาย ต้องกันข้ามเลยไม่ได้ทำลายเรามีแต่สร้างสมให้แข็งแรงเพราะโลกมันเปลี่ยนไปถ้าเราไม่ทำสุดท้ายถ้าต่างชาติมาทำจะหนักกว่านี้นะ ท่านประชัยมาแค่ลงทุนก็เหมือนกรีดยางนั่นแหละเจ้าของสวนก็ต้องให้คนพม่าหรือคนงานไปกรีดแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่ง อัตราการเสี่ยงของคนที่ลงทุนนี่มันสูงมากนะโยม มันสูง คนที่ลงทุนนี่อัตราเสี่ยงสูงนะ ตรงข้ามกับคนที่ไม่ได้ลงทุน และประโยชน์ได้จากใคร ประโยชน์จะได้มาก ก็จะได้จาก พี่น้องประชาชน ลูกหลานก็ไม่ต้องไปเรียนหนังสือเสร็จก็ไม่ต้อง ไปทำงานนู้นไปทำงานอยู่กรุงเทพ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ระหุวัฒนธรรมของพี่น้องทางใต้เราก็รู้อยู่เป็นว่าเป็นมุสลิมมาก เราจะทำเมืองเอ่อศูนย์ อาหารอาลาดไปจะทำเพราะ เออให้อย่างงานสร้างรายได้สร้าง ความเข้มแข็งเข้มแข็งเห็นไหมแต่คนก็พูดตรงข้ามมาทำไปใช้จะไปกอบโกยทำลายแม้แต่อาตมาทศพลเนี่ย มาออกมาเพื่อ ตอนนี้ขบวนการเหล่านี้ ก็เคลือบคานเข้าไปสู่อาตมาแต่เนื่องด้วยที่อาตมานั้นมีญาติธรรม มีฝ่ายความมั่นคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีสติปัญญาพระเถระเถระทางสายใต้เราเนี่ยเข้าใจเจตนาของอาตมา เข้าใจเจตนาแล้วรู้ว่าอาตมาหรือพระทศพลนี่ เป็นอย่างไรขบวนการเหล่านี้ จึงไม่สามารถทำลาย จึงไม่สามารถ โจมตีได้แต่ก็น่าเสียใจ มีบางคนบางท่าน ก็หลงเชื่อก็มีเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ที่อาตมาพูดวันนี้เลยทั้งวันนี้ อยากแจ้งข่าวว่าไม่มีความมุ่งร้าย ต่อพระเถรานุเถระสายปฏิบัติหลวงหลวงตามหาบัวเลยเคารพ ทุกวัดไม่เคยโจมตีไม่เคยกล่าวร้ายมีแต่เพียงเป็นห่วงเป็นใยโดยเฉพาะที่สำนัก วัด ทรงธรรมเขาใหญ่ ป่าเขาใหญ่ที่เป็นวัดหลวงปู่ ได้มาสร้างหลวงปู่ไทยได้มาเป็นเจ้าวาด อาตมามีญาติพี่น้องอยู่ที่นั่นเยอะก็จริง มีแต่ห่วงโอ้ทำไมไม่ใส่บาตรวัดท่านบ้างช่วงหลังที่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยได้ใส่บาตรเนี่ยเป็นเพราะว่ามีในคนในวัดน่ะให้คนในหมู่บ้านน่ะเอาข้าว มาให้หมูให้หมา เอามาเยอะเกินไป พอเอามามากเลยเขาก็ถามว่า ทำไมข้าวที่เราใส่บาตรในพระเขาไม่ไม่ฉันทำไมมาเยอะจัง คนที่เอาไปก็ดันไปพูดว่าโอ้ยพระที่นี่เขาไม่กินข้าวเจ้าเราหรอกเขากินแต่ข้าวเหนียว เขามีโรงครัวอาหารเราใส่บาตรไปเขาไม่ค่อยได้กินหรอกพูดอย่างนี้ชาวบ้านก็เสียกำลังใจ เพราะในหมู่บ้านก็มีวัดอยู่แล้ววัดในหมู่บ้าน ก็เลยว่าเอ๊ะแสดงว่าเขาไม่ค่อยกินของพวกเราเราก็อย่าไปใส่ชาวบ้านก็เกิดความรู้สึกแบบนี้นี่เรื่องจริงอาจารย์ก็บอกโอ้อย่าไปเข้าใจผิดไม่ใช่หรอก เออบางที ท่านก็ถามนั่นแหละในบาตรท่านก็ตักช้อนสองช้อนเราพยายามแก้ข่าวให้ด้วยซ้ำไป แล้วก็บอกญาติพี่น้องว่าให้ใส่บาตรเด้อช่วยกันดูแลทั้ง ทั้งวัดบ้านเราแล้วก็วัดหลวงปู่ด้วย ขนาดนั้นอาตมาไม่มีนะ ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระ ก็นึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ พุทธานิโยหลวงตามหาบัวหลวงปู่ ครูบาอาจารย์พระ ที่เคยอบรมสั่งสอนหลวงพ่อเพิ่มพระมงคลวัฒนคุณพระธรรมปิติเมธีพระพรหมมุนีวัดโสนวิหารพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคยอบรมสั่งสอน แต่ระลึกถึงตลอดไม่มี นะครับที่เราทำทุกวันนี้ก็เพื่อ นอกจากเผยแผ่เราต้องปกป้องศาสนาเผยแผ่ศาสนาแล้วก็ทำวิธีปกป้องช่วยกันรักษา ในแนวทางการ ทำงานธรรมะทำงาน ฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องเสียสละทั้งนั้นถ้าเราเห็นแก่ตัวไม่สามารถมาวันถึงวันนี้ได้ไม่จำเป็นที่ต้องไปดูแลไปสร้างเสนาสนะไปเผยแผ่และทุกวันก็ยังออกพื้นที่สี่สันชายแดนภาคใต้ เอาของไปแจกเอาไปให้ กำลังใจทหารตำรวจกำลังใจ พระสงฆ์องค์เจ้า ยังออกพื้นที่อยู่นะ ฉะนั้นถ้าอาตมาเห็นแก่ตัวทำเพื่ออะไรอยู่ ไม่มีหรอกไม่ได้ค่าจ้างรางวัลอะไรจากใครค่าน้ำมันก็ เดือนไม่กี่ตังค์หรอกนะจากท่านไปใช้ก็อุปถัมภ์ประถมไป มีแต่บอกบุญนอกจากสร้างประโยชน์ไม่เคยทำเพื่อส่วนตัวเลย วันนี้ที่ต้องแถลงข่าวในรายการธรรมะ เพื่อความสามัคคีและธรรมะกับความจริงอีกช่อง People ที วี ก็อยากให้ท่านทั้งหลายได้รู้จุดประสงค์ มีถามอาจารย์ทศพลเถอะว่าเป็นตนเป็นอย่างไรเพราะไม่คำติเตียนสงสัยทักถามได้ นะยินดีจะตำหนิอะไรก็ได้แต่ถ้าทำผิดจะแก้ไขปรับปรุง แต่ถ้าทำถูกต้องก็จะทำเดินต่อไป ไม่เคยท้อถอยอุปสรรคเนี่ย การบำเพ็ญกุศลบารมีมันย่อมมีอุปสรรค มาไม่มีบารมีไม่เกิด นะเพียงแต่ไม่อยากให้ท่านเป็นบาปเป็นกรรมต้องจองล้างจองผลาญกันหรือเข้าใจผิด จะเป็นประกรรมเป็นเวรต่อกันการยุแยงถ้าคนรู้เท่าไม่ถึงการเป็นบาปโยม เป็นกรรมเป็นเวรนะฉะนั้นอย่าไปจองเวรกันเลยคนเรานะให้อภัยกันมีเมตตาเถอะอาตมาก็คิดว่าคงจะเป็นชาติที่แล้วเพราะอย่างวิชิตนี่คนมอบถวายที่ที่ สร้างวัดที่สงขลานี่พี่สาวเขานี่อาตมาไม่เคยรู้จักเลยนะ ตั้งแต่อาตมาไปสร้างจนถึงทุกวันเขาก็ไม่คุยกับอาจารย์แม้กระทั่งวันงานวันแม่ท่านแม่ของวิชิตเสียเขานิมนต์อาจารย์ไปเทศเนี่ยเขาก็ไม่คุยกับอาจารย์นะ ตระกูลวิชิตนี่มีพี่น้องหลายคนหกห้าหกคนแต่วิชิตนับถืออาจารย์เพราะอะไรเพราะหนึ่งอาจารย์มาสอนกรรมฐาน เขาเปลี่ยนพฤติกรรมที่เขาเคยกินเหล้า เล่นการพนัน อ่าเขาเปลี่ยนใหม่แล้ววันวันนี้ครอบครัวเขาก็อยู่ดีมีสุขเศรษฐกิจก็รุ่งเรืองโรคภัยก็หาย เขาก็นับถืออาตมามาก แต่บางคนนี่ไม่รู้จักแค่เห็นแก่ชื่อเราเห็นแก่หน้าเขาก็เกลียดเราอาจารย์เคยอธิษฐานเอาไว้ว่า ขอให้เจอญาติพี่น้องมิตรสหายที่ทางกรรมดีกันไว้ก็ขอให้ได้เจอเจอช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ท่านผู้ใดหรือไออีคนไหนที่ข้าพเจ้า ทำความชั่วหรือทำไม่ดีต่อท่านทั้งหลายขอเจอเจอกันก็อย่าได้มาข้องเกี่ยวกันอีกเลยอย่าได้จองเวรข้าพเจ้าเลย บางคนเขาถึงต้องเกลียดอาจารย์อาจารย์เข้าใจนะเพราะว่าตอนที่อาจารย์จะมาบวชเนี่ยมีคน มาถ่ายทักหกเจ็ดท่านจนถึงพระเถรานุเถระบอกว่าเราเคยเป็นนักรบเก่าโตขึ้นจะได้บวชเป็นพระ ก็พูดมานานนะมีพยานบุคคล แต่นั้นวันนี้ ก็อยากแถลงข่าว ในรายการธรรมะ ที่อาตมาได้ดำเนินรายการช่องสุวรรณภูมิก็ธรรมะความสามัคคีช่องพีเพื่อนทีวีก็ธรรมะกับความจริง อยากให้ท่านทั้งหลายได้รู้ไว้ว่าทศพลกิติปัญโญ จะทำเพื่อ บุญกุศลบารมี เพื่อผู้มีพระคุณ พ่อแม่ปู่ย่าตายายบูรพาวิรกษัตริย์ พร้อมทั้งพื้นแผ่นดินและที่สำคัญอย่างยิ่ง ขออุทิศตน ในการทำดีเพื่อชาติเพื่อศาสนา เพื่อมวลมนุษยชาติ อาจารย์ก็มีความสุขแล้วสุขที่เราได้จากการที่เราทำความดี มันเป็นความสุขสงบเย็นเบาว่างไม่มีอะไรดอกแม้กระทั่งได้รับการติเตียนอันใดที่มัน บกพร่อง ปกติเป็นคนที่พูดเสียงดังเขาว่าพูดแต่ดีกับคนร่ำรวยว่างั้น คนยากคนจนนี่พูดจาไม่ดีจะพูดดียังไงล่ะโยมเมาเหล้าเข้ามาในวัดอาจารย์บอกอย่าโยมอย่ามากินเหล้าในนี้บอกครั้งสองครั้งครั้งที่สามก็ต้อง เบาๆเสียงมันไม่ฟังครั้งที่สี่บอกอย่ามายิงหน้าข้างวัดเด้อมันหาว่า พอเราว่าเสร็จก็หาว่ามาไล่สัตว์จริงมันไม่ใช่บางพวกอ่ะ มายิงข้างวัดสัตว์มันลงมากินน้ำอาจารย์รู้สิทำไมจะไม่รู้ใครมาฆ่าสัตว์ ข่าวออกไปใครเอาเนื้อสัตว์ไปขายอาจารย์ก็รู้หมด พอจะมายิงข้างวัดอาจารย์อาจารย์ก็ต้องประกาศใช้ไม้ว่าเอาก็หาว่าก็ส่งข่าวไปโจมตีอาตมา เออท่านท่านทั้งหลายบางครั้ง อันใดที่เคยทำผิดพลาดล่วงเกินโดยเจตนาไม่เจตนา กับท่านผู้ใดผู้หนึ่งในประเทศไทยหรือต่างประเทศ ที่ได้ดูรายการ ก็ต้องขอพลาด อภัยอโหสิกรรมนะที่อาตมาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือพลาดพลั้งล่วงเกิน ไม่อยากมีเวรมีภัยมีกรรมต่อกันคนใดที่ เข้าใจผิดก็ขอให้ท่าน เข้าใจถูกเถอะนะคนไหนที่อาตมาให้อภัยหมดอาตมาไม่มีถือโทษโกรธเคืองไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดใครหรอกอันใดไม่ดีก็จะปรับปรุงแก้ไขอันใดที่ดีก็จะทำเดินเดินต่อไปวันนี้ก่อนจบรายการ ขอให้เรามีความรักความมีเมตตาต่อกัน นะเหมือนเราเดี๋ยวเกิดแล้วก็ตายแล้ว นะอย่าโกรธเดี๋ยวจองเวรอย่าเบียดเบียนกันเลยนะเวรด้วยครับด้วยการไม่จองเวรสุดท้ายรายการก็ต้องอนุโมทนาท่านปัจชัยเรียวไปรัต เอื้อเฟื้อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้าง ก็สนับสนุนการเผยแผ่ธรรมในการทำความดี จบรายการแต่เราจะสวดแผ่เมตตาเพื่อประสิทธิ์มงคลกับท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ปวงสัตว์ทุกหมู่มีประมาณจงมีส่วนบุญมนุยผลข้ากระทำ ในการบรรดลและได้กระทำในบุพการ เราได้เป็นที่พิยทรงคุณคือบิดามาตุเป็นประธานทั้งที่ข้าได้ประสบพบพานทั้งผู้ที่ข้ามิเคยพบเห็น ทั้งเราเป็นกลางมีชัยชั่วดี และเราที่สร้างพยานุเวร ทั่วสัตว์ในวัฏโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถาน โดยกำเนิดสี่และมีขันธ์ห้าหนึ่งขันธ์สี่มีมามาน ท่องเที่ยวในภพพิเศษโอฬารภพน้อยกันดารก็ดูจากกันเราได้ได้รู้กุศล ข้าให้เรานั้นโมทนาปนันส่วนบุญกายพิไมรู้พันโหเทวันนุกุลประการให้สัตว์ทั้งหลาย ประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณโมทนามีคราน พระโมทนาประสานทวารบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์นิราชจากเวรชีพเป็นสุขีมิมีทนงถึงบทเกษม พิสารโดยตรงพานิพพานองค์สงบสงัดความปรารถนาประชาทุกหมู่ จงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบ ประกอบบุญจะสมบูรณ์ผลพาดจรัญเจริญเจริญพร
เครื่องดื่มโปรไวต้ามีคุณภาพเหมือนโยเกิร์ต เพราะมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกในเม็ดบีช มีวิตามินซี บี สาม บี ห้า บี หก ช่วยย่อยอาหาร และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เก็บได้โดยไม่ต้องแช่เย็น อยู่ได้นานถึง แปด เดือน